เก็บงานผ่านหรือเปล่าเนี่ยฮะเก็บงานผ่านไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เขาจะว่ายังไงเลยนี่
โอ้ยจะได้เบิกเงินไหมนี่ งานเหมาคนขับรถไถต้องเก่งนะครับ เออ เฮ้ยเฮ้ย สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องระดับสิ่งดินด่วนครับ โอ้แซมวิ่ง เก็บงานผ่านไหมเนี่ย โอ้ข้างคลองเลยเท งานเหมาทีมงานดำกรีน ถ้าอยากเก็บงานสวยๆมันต้องหน้าดินโรยหน้าดินครับมันจะแบบรูปได้แบบเรียบเลย อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรถป่ากันหน่อยนี่เอเวอเรสต์เลยนะใช้เอเวอเรสต์ นี่ โอ้โหโอ้ตัวนี้
ไฟมัน
ของป๋าตัวนี้ เป็นตัวไทเทเนียมเหรอ
เออไทเทเนียม
อื
นะ
ม
เขาอยากดูรถ
<laughs> อยากใช้ฟอร์ดครับ โอ้มีตัวเอเวอเรสต์ติดอยู่ตรงนี้ด้วย
เอเวอเรสต์ เออ
อู้
ได้ได้ได้
ป๋าตัวนี้มันถอยจอดเองเหรอ
มันมีสองระบบ
อื
ถ้าถอยจดเองเราก็ไม่ต้องจับพวงมาลัยอะไร
ม ตัวนี้นะ
ใช่
มีมีแบบเอ่อ cruise control ขับเอง
มันขับเองเลย
เบรกเองไหมตัวนี้
เบรกเองหยุดเอง
อ๋อเฮ้ย
และถ้าท่านออกนอกลู่ทางมันก็ดึงเองและมีสัญญาณ
อ๋อ
แล้วถ้าหากว่ารถโคลงหน่อยมันจะมีจอขึ้นตัวหนังสือไว้
โอ
เหนื่อยก็พักหน่อยได้ไหม
้ โอ้ย
จะมีตัวหนังสือบอกเลย
เออก็น่าใช้เด็ตัวนี้
มีคำพูดออกมา
ตัวนี้ตอนนี้อยู่ราคาเท่าไหร่ป๋า ตัวนี้
เวลานี่มันขายกันล้านเก้ามั้ง
ตัวนี้นะ
ตัวใหม่ด้วย
อู้ขอดูภายในได้ไหมป๋า
เนี่ย
อู้หาเอเวอเรสต์ใช้อยู่พอดี
คนใช้บ้านนอกตลอด
อื ม โอ้ ก็ ก็สวยอยู่นะ
อ้าวก็
เออ
รุ่นนี้รุ่น
มันนิ่มด้วยเอเวอเรสต์เนาะป๋า
ใช่
อืม
ใช่ดี
อืม
ฝาท้ายก็เตะเอาไม่ต้องเปิด
โอ้ตัวนี้ฝาท้ายก็แตะเหมือนกัน
เนี่ย
เอ้าป๋าแตะให้ดูหน่อยเตะให้ดูหน่อยป๋า นี่ เออ อืมนี่
เบาะไฟฟ้า
เออ โอ้น่าใช้เหมือนกันนะ
ติดก็เตะเอา
นี่
เตะตรง <laughs> มันก็สะดวกสบายเราไง
เออ ใช่ใช่
หิ้วของหิ้วของมาเตะปั๊บ
เออ
เออ
โอ้ตัวนี้มันเป็นแบบคอยสปริงหน้าหลังเลยใช่ไหมป่ะ
ใช่
โอ้มันนิ่มนะ
โอ้สุดยอด
เครื่องไบเทอร์โบป่ะ
ใช่
อืม
เทอร์โบคู่
โอ้เทอร์โบคู่นะ
เออเดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้
อ๋อป่า
ไม่ไม่ยากไม่มีปัญหา
ครับ
เมื่อสนใจเรื่องรถ
อืม ผมกำลังหาเอเวอเรสต์ใช้
นี่ก็ใช้รถมาหลาย ยี่ห้อเลย
อืม
มาติดใจฟอร์ด
ติดใจฟอร์ด โอ้โห
นี่เทอร์โบ
โอ้
นี่ลูกหนึ่งตรงไหนดอกลูกหนึ่งอีกมันคู่อ่ะ
ครับโอ้เครื่องตัวเดียวกันกับ Wildtrak นั่นนี่ เครื่องตัวเดียวกันเลย
ไวแท็กมันมีเทอร์โบเดียวอันนี้มันทำเอเวอเรสต์ตัวเดียว
ไม่ตัวตัวที่ผมใช้ไอตัวตัวที่ผมชนอ่ะ
เออ
อันนั้นไบเทอร์โบเหมือนกัน
นี่เออแต่ไบเทอร์โบมันก็
ครับ
แสดงว่าเทอร์โบคู่
ครับ
เออ
อันนี้เกียร์ออโต้
จะมี
กี่ speed
เกียร์ ออโต้
กี่ speed ปะสิบ
สิบ
อ๋อ เท่ากัน
สิบ speed
เท่ากัน เท่ากัน โอ้ นี่
ใช้ได้
มัน ตัวนี้มัน ถ้าเราซื้อตัวนี้แล้วแปลงหน้าเป็นตัวใหม่ มัน มันก็สวยนะ
ไม่ไม่จำเป็นหรอก
ไม่จำเป็น
มันสวยของมันอยู่แล้ว
อืม
เราอย่าไปแตะต้องอะไรแล้วก็ คือไอ้ไอ้รถนี่มันแปลกนะ
ครับ
อย่าไปเห่อตามเขา
อืม
นี่อย่างคันนี้ใช่นี่สี่ปีแหละ
สี่ปีแล้ว
ใช่
โอ้
ดูอ่ะ
สภาพสี่ปี
ใช่
โอ้โห อันนี้สีเดิมโรงงานไหมป๋า
ของโรงงานหมด
อืม อันนี้ก็แม็กโรงงานเลย เดิมๆเลยใช่ไหมครับ
เริ่มเริ่มมา แต่เปลี่ยนยางไป ชุดหนึ่งแล้วนี่ชุดที่สองแล้ว
อ๋อ ครับ อืม สวยอยู่นะ รุ่นนี้
ก็
อืม มี cruise control
เหมือนผมบอกเนี่ยอย่าไปแตะต้องมันแล้วรุ่นนี้
ครับ
นี่เป็นรุ่นสุดท้ายของรุ่นนี้ แล้วก็มีไอ้รุ่นเปลี่ยนโฉมเปลี่ยนอะไรมาเปลี่ยน
อ๋อ ครับ
เบาะเบอร์อะไรใหม่ ไอ้รุ่นนี้ก็จะเขาเรียกว่าตกรุ่นไปแต่ความสง่างามความลงตัวของมัน
อืม เออมันมีมันมีแบบเรียกอะไร มีเสน่ห์ของมันอยู่
เออ
เนี่ย ดูอะ ดูกระจังหน้าเขา
มันเป็นอย่างนี้
ใช่
ผมถึงบอกว่าอย่าอย่าไปเน้นไอ้รถ
เนี่ย อันนี้ อันนี้มาอย่างนี้เลยเหรอป๋า
ใช่
ฟอร์ดเนี่ยนะ ตัวนี้นะ
ใช่
เออ สวยมากเลยนะ ผมชอบเลยรุ่นนี้
เห็นไหม
อืม
ไม่มีไปแต่งไม่มีไปทำอะไร
อืม
เพราะผมเป็นคน
ป๋าอยู่ที่นี่เหรอ
ชอบชอบเล่นรถแต่ไม่ได้ชอบไปแต่งรถ
อ๋อ อ๋อ ป๋าอยู่ที่นี่เลย
อยู่บุรีรัมย์อยู่บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ สวยสวย เออมีระบบถ้ามีระบบนี้นะผมชอบเลยรุ่นนี้
พอใครมาดูกับ ใครมาดูกับพูดเหมือนกันหมด
อืม
แล้วสีนี่ด้วย
โฟวินไหมป๋า
นะ
โฟวินด้วย
ขับสี่ล้อไง
เนี่ย
ใช่
โอ้
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะนี่
ขับสี่ล้อด้วยคันนี้
automatic
เดี๋ยวผมขอดูภายในอีกรอบหนึ่งนะป๋า ผมชอบมากเลย
ไฟเปิดได้ได้ได้
ครับ
นี่
โอ้ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ป๋าขับให้ผม นั่งหน่อยไหม <laughs> เออโอ้นี่
มันนิ่มเลยแหละ
เล่นโฟวิวอะไรตรงนี้ปรับ
ใช่
โหมดตรงนี้
ไอ้ไอ้นี่มันโหมด โหมดลงทรายโหมดลงหินโหมดฝนตกก็บิดไปตามรูปนี่นิดหน่อย
อื ม อืมพวงมาลัย
เออ แล้วก็อะไรต่ออะไรมันดอกเยอะแยะไป
อืมอันนี้เป็นเป็น
เออ ไฟไม่มีไฟ automatic กับไม่ automatic เออเกียร์ก็มี
อ๋อ
manual กับ automatic หมด
ครับ
เออแต่ส่วนมากอย่าไปยุ่งกับมันมันทำ
ผมชอบตรง ผมผมชอบตรงขับสีนี่แหละ
ครับสวัสดีครับไม่ก็เรารื้อจอเลย
อืม
โอ้
เอามาแล้ว วิ่งมาเทแบบนี้เลย ได้งานใหญ่เลยทีมงานนี่ หมดไปกี่เที่ยวแล้ว โอ้ ปาไปกี่เที่ยวแล้วพี่เม่ม
ห้าร้อยแล้ว
ฮะ ห้าร้อย
ขาดทุนแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ยับเลย
ขาดทุนเลยเหรอ
ขาดทุนยับอ่ะ
อุ้ยตาย เหมางานยังไงให้ขาดทุนเนี่ย โอ้ ปอ
เอางานให้ทีมงานได้วิ่งเลยเนี่ยให้แต่ได้วิ่งอ่ะไม่ได้ตังค์
โอ้ยให้จะได้วิ่งงาน
เออ
โอ้ยตายแล้ว
ให้แต่ได้วิ่ง เดี๋ยวเขาจะว่าเราไม่มีงานวิ่ง
ใช่ไหม เออ เอา ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ถูก ทำนี่นี่ เดี๋ยวเลย
<laughs> ใช่ไหมเออ
ก็ทีมงานอื่นเขาจอดหมดแล้วเด้
อ๋อ
ไม่ใช่เขาไม่มีงานนะเขาจอดสงกรานต์
<laughs> เอ้ยจอดแซ่ให้หมดนั่นน่ะขาดทุนนั่นน่ะ โอ้ย เก็บงานแล้วนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
แล้วไปที่ไหนต่อดิ
ย้ายไปหนองไม่งาม
ย้าย โอ้ยเติมน้ำมันตั้งพันหนึ่งวิ่งได้ไม่กี่เที่ยวย้ายอีกแล้ว
โอ้ยภาคได้สิบเที่ยวแล้วบ้าง
อืม
เพิ่งกี่โมงเองนี่
นี่
เพิ่งสิบเอ็ดสิบโมงสิบเอ็ดโมงสิบเที่ยวแล้วนี่
บอ
เที่ยวละห้าร้อยเนาะ
อืมความจะนาบ งานเหมามันต้องใส่เยอะๆ เฮ้ยถูกใจเอเวอเรสต์รุ่นเมื่อกี้จริงๆเลย อืม หามือสองจะบ้าวะ ถึงมันจะโฉมเก่าแต่ว่าแม่ ก็น่าเล่นอยู่นะ เนี่ยถ้าใส่อย่างเงี้ยตั้งแต่แรกอ่ะ ไม่ขาดทุนหรอก
ใช่ไหม
อืม
ก็กลัวรถเขาบ่นเนาะเจ้าของรถชอบบ่นเวลาใส่เยอะ
โอ้ยมันก็ใส่ได้แค่นี้แหละกระบะแค่นี้เนาะ <laughs>
ชอบบ่นว่าใส่รถเยอะแท้อย่างนั้น
พี่ก็ต้องดูงานด้วยไม่ใช่ว่างานเที่ยวที่ไหน ไปเอาอีกไหมนี่ ฮะ พอแล้วนะ โอ้ เอาเขาไปไหนนั่นน่ะ ฮะ เขาไปไหนนั่น อ๋อจอดแล้วนะ ว่าจะไปถ่ายที่ขุดซะหน่อย
ฮะ
จอดแล้วไมโคร
พอแล้วย้ายแล้ว ย้ายมาเอาไอ้ไม้เขา เขาไม่มาเอาเนี่ย
วิ่ง วิ่งครึ่งวันย้ายเนาะ
ตัดไม้แล้วไม่มาเอาเนี่ย
ไหน วิ่งครึ่งวันย้ายตายเลยไง เอออ๋อมันต้องเปิดไฟกระพริบด้วยเหรอ โอ้ โอ้มือหนึ่งมาแล้วเว้ย เออ เอ็ก เอ็งขับแบบแรงๆหน่อยให้ตะตุ้งบนหน่อยดิ เอ็ก เอ็งขับแรงๆให้ตะตุงบนอีก ฮะ
ใช่ครับครับครับ
โอ้ยยางหมดแล้ว <laughs> ดอกยางหมดแล้วครับ เออเออ มามาแล้ว เออเดี๋ยวโอ้ จัดมาอย่างงี้นี่ กำไรช่วยเฮ้ยอันนี้โอ้ ไปเก็บงานหน่อไม้งามอีกวันหนึ่งบอก แค่นั้นนะ จอด
ประสบการณ์ก่อนเดี๋ยวเขาจะว่า เขาจะว่าไม่เคยได้ทำงานบ่
หยุดทำไมหางานปากบ่อทำมาเนาะ อืม ไปดูน้องมะนาวหน่อย ย้ายเหรอ
เสร็จแล้วเนาะก็ย้ายแหละ
วิ่งครึ่งวันย้าย
โอ้ยหลายวันแล้ว
ฮะ
วิ่งหลายวันแล้วนะ
โอ้
รถเยอะแล้วเนาะย้ายไปที่อื่นบ้าง
นี่ <coughs> เขาเขาย้ายไมโครมานี่เหรอ
ไม่รู้น่าจะไม่รู้เหมือนกัน
อืม หรือว่าย้ายไปหนองไม้งามเลย
เราไปทำงานเลยมั้ง รีบเสร็จเนาะเอาพรุ่งนี้วันเดียวเอง
แค่นั้นนะก็จอด
พรุ่งนี้สิบเอ็ดแล้วเนาะ
ฮะ
วิ่งสิบเอ็ดแล้วเนาะ วิ่งถึงวันที่เท่าไหร่ล่ะ
อืม
ไม่ต้องหยุดเลย
หยุดเถอะ เดี๋ยวรวย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับ รุ่นนี้เป็นไงครับพี่น้องใครใช้รุ่นนี้มั่งครับ ผมว่ามันก็ มันก็สวยดีนะเนี่ยดูกระจังหน้านะเนี่ย ผมชอบนะ อืม เนี่ย ระบบเบรกระบบ cruise control มีหมดเออมันน่าใช้นะ อืม ราคาน่าจะไม่แรงนะมั้ง มือสองน่าจะล้านต้นๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ